สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกผม CHASAN ศูนย์สี่ นะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานเลยนะครับ กับช่วงนี้แบบติดงานเยอะแยะเลยนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ กับ patch ใหม่เลยนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่อัปเดตในรอบนี้นะครับ มาดูกันที่อาริเลยนะครับ อาริมีการปรับเยอะอยู่นะครับ ก็ skill Q นะครับ ย้ายไปเป็น passive นะครับ ก็ไอที่ heal อะครับ ที่ skill เก็บ stack แล้ว heal นะครับ ผมมองว่าจะทำให้ทำให้ใช้ได้ใช้บ่อยขึ้นนะครับ ก็ดีนะครับ โอ้ดูเนี่ย คือแบบเก็บได้เก้า stack ใช่ไหมครับ แล้วก็ร่าย spell ครั้งต่อไปจะทำให้อาริใช้ stack ทั้งหมดเลยครับ โอ้ heal โอ้ ถือว่าโหดเลยนะครับ ผมว่าอาริน่าจะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ในการยืนเลนอะไรน่าจะยืนง่ายนะครับ ก็ skill W นะครับ W นั้น โอ้โห นี่คือการ ผมไม่เรียกว่า buff เล็กๆแล้วกันนะ เรียกว่า buff เล็กๆดีกว่านะครับ เพราะว่ามันก็ยังทำให้สมดุลอยู่นะในการเพิ่มค่าร่ายกับ cooldown มานะครับ อืม ถือว่าอารินั้นก็น่าเล่นขึ้นนะครับ แต่อาจจะยังไม่เข้า meta นะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปในอนาคตนะครับ วางที่แอดนะครับ แอดพลังโจมตีพื้นฐานลดลงนะครับ นิดนิดหน่อยเองนะครับ หรือว่านิดหน่อยมากๆเลย ผมมองว่าก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ต่อมาที่กาลิโอนะครับ กาลิโอมีความสามารถในการเคลียร์เลนที่เร็วนะครับ เพราะว่าเวทเขาแรงจริงๆนะครับ น่าจะอึดอีกนะครับ โห ถือว่าเก่งนะครับ ตัวนี้เก่งมากนะครับ กาลิโอ ปัจจุบันผมก็มองว่ายังเล่นได้นะครับ โดน nerf นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยจริงๆนะครับ จาวานนะครับ จาวานหายไปนะครับ หายไปเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่กับเขามีการ nerf เอ้ย มีการ buff นะครับ nerf ว่ะ นี่ครับ buff skill Q นะครับ แล้วก็ strike เพิ่ม damage นะครับ อาจจะทำให้ จี โฟ กลับมาโลดแล่นในป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากหายไปนานนะครับ ต่อมากันที่เคลนะครับ เคลนั้นผมมองว่าเป็นการปรับสมดุลมากกว่านะครับ แต่เธอก็โกงนะครับ โกงเกินไปนะใน late game นะครับ แต่ก็ยืนยากนะครับในต้นเกมนะครับ ก็เลยต้องแบบเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ การคืน mana ถูกนำออกเลยนะครับ โอ้นี่เป็นอะไรที่ผมเสียใจมากเลยนะครับ ผมก็ชอบเล่นเคลอยู่นะครับ แต่วันที่ W นะครับ ใช้ mana เยอะขึ้นนะครับ อืมก็ผมไม่ค่อยกดหรอกครับ skill นี้ส่วนตัวนะ คือเป็นคนไม่ค่อยกด skill W นะเพราะมันเปลืองครับ ใช้ mana เยอะ ก็ skill E นะครับ นี่ครับ skill highlight ไม่ใช้ mana ครับ โห ความเร็ว missile เพิ่มห้าพัน โห ถือว่าแบบคิวนะครับยืนเลนง่ายขึ้นนะครับ ผมว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจตัวนึงเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับ คอกเมาแล้วนี่คอกเมาตัวนี้ครับ คอกเมาหลังๆผมเห็น จะนำไปเป็นเล่น ตัวเวทนะครับ เวท support บ้าง mid lane บ้าง ยืนเลนล่าง bot lane บ้างอะไรพวกนี้นะครับคอกเมา อ๋อมีการ nerf นะครับ nerf การเติบโตของพลังชีวิตกับเกราะนะครับ คอกมานี่ก็ยังไม่โผล่มาเนาะใน meta นะครับ ผมมองว่าก็ อืม ก็ต้องรออีกนานนะครับ ว่ากว่าคอกมาจะกลับมานะครับอีกสักพักเลยครับ ต่อมามิดฟอร์จูนนะครับ ปังไม่หยุดนะครับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ patch ที่แล้วก็ buff นะครับ patch นี้ buff อีกนะครับ โอ้โหต้องแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมชอบเล่นนะครับ การ buff ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ การเติบโตนะนี่เพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเยอะมากเลยครับ ก็ skill W นะครับ โบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับ อืม ก็ทำให้มิสฟอร์จูนเข้าเลนเร็วนะครับ วิ่งอะไรคล่องตัวขึ้นเยอะเลยนะครับ ยืนเลนอะไรง่ายขึ้นแน่นอนครับ ตัวนี้ มิสฟอร์จูนนะครับ ผมมองว่าก็เป็นตัวที่ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกนะครับ ก็คือมิสฟอร์จูนก็ยังเล่นได้นะครับ ใน meta ปัจจุบันนะครับ ถือว่ายังเล่นได้ได้เลยนะ ต่อมาที่ Rumble นะ Rumble นี่ห่างหายไปอยู่นะครับ ก็มีการ buff skill Q นะครับ เพิ่ม damage เพิ่มเยอะเลยนะครับ ในช่วง late game ถือว่าเยอะนะครับ pro player อาจจะนำมาเล่นกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะ มาที่เซตนะครับ โอ้โห เซตนี่ถือว่าเป็นแชมเปี้ยนที่ damage แรงนะครับ ก็ ต้อง nerf นะครับ เพราะว่าต่อให้เขาออกแท้งล้วนนะครับ แท้งแบบแท้งร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็ยังมี damage ที่แรงมากเลยนะครับ ก็ต้อง nerf นะครับ passive นะครับ หมัดขวานะครับ โดน nerf damage ลดลงนะครับ โห เสียใจเลยแบบนี้ ใครทำไมต้องทำกับเซตขนาดนี้ ผมก็ไม่เข้าใจครับ เขาแค้นมากเลย skill Q นะครับ skill Q ก็โดน โอ้ดูดิครับ โดนหมดเลยนะครับ ก็คือเซตของเรานะครับ เซตของเราโดน nerf หนักมากนะครับ ก็เซตอาจจะห่างหายไปนะครับ ใน meta นะครับ แต่เราก็ต้องยังดูกันอีกทีนะครับ ว่าเขายังเล่นได้ไหมนะครับ ต้องรอดูกับตัวนี้ เอามาเชนนะครับ เชนนี่แข็งแกร่งมากเลยครับ ในเกมระดับ rank solo rank นะครับ คือแข็งจริงๆนะครับ เชน โกงมากๆเลยครับ คือโกงจริงๆเลยครับ คือแบบชนะ พวก top lane ตัวอื่นๆได้ง่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นฟิโอล่า คามิลนะครับ หรือว่าเจสนะครับ โอ้โห เชนเขากินเรียบจริงๆครับ ใน rank ที่ผมกดมานะครับ ต่อมาที่ชิวาน่านะครับ เชียวหน้านั้นเป็นการ แก้บั๊กอะไรต่างๆให้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็เป็นการอัปเดต เยอะเลยนะครับ skill E เนี่ยครับ ก็อัปเดตให้มันชัดเจนอะไรขึ้นนะครับ ระยะอะไรพวกนี้ในกรอบ skill E นะครับ ถือว่าเชียวหน้าก็การอัปเดตนะครับ ปรับปรุงเล็กน้อยนะ ต่อไปทวิตนะครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับ ก็เป็นการ buff นะครับ ความเสียหายของ skill E ต่อหนึ่ง stack ถือว่าทวิตเป็นการ buff เยี่ยมนะครับ ตัวนี้ เป็น เอ ดี Carry ที่หายไปนานเลยนะครับ ต่อมาที่ ulti นะครับ ulti นั้นโดน buff นะครับ เอ่อลด ความเสียหายออกจากกระสุน ulti นะครับ ก็คือทำให้ยิงแรงขึ้นนะครับ ยิ่ง ยิงแรง ulti แล้วแรงแรง กว่าเมื่อก่อนแล้วครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจ หนึ่งตัวนะครับ ต่อไปที่ซินเฉานะครับ ซินเฉาถ้า W นะครับ ความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้ซินเฉาต้นเกมนั้นน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมมองว่าก็ยังเล่นได้นะครับ ใน meta ปัจจุบันซินเฉาก็เป็นตัวน่าเล่นนะครับ ในกฎ solo rank นะครับ ไว้นี่ครับปัญหาระดับโลกนะครับ rune Guardian นะครับ คือมันน่าเกลียดมากครับ rune นี้คือโดน nerf เท่าไหร่มันก็ยังน่าเกลียดนะครับ เป็นการโดน nerf อีกแล้วนะครับ nerf โล่ พลังเวท ลงนะ คือ nerf nerf จริงๆเลยครับ รอบนี้ ก็แต่ผมมองว่า Guardian ก็ยังคงอยู่นั่นแหละครับต่อให้โดน nerf มันก็ยังเล่นได้อยู่ครับ ก็ นี่ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะก็นี่เป็นแก้เอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะโอ้ bug เยอะมากแล้วที่แก้ไขไปครับ ก็นี่ครับ skin ที่กำลังจะมาใหม่ครับ ผม โห skin นี่ ผมมองว่าเอสเรียลนี่สวยสุดแล้วเนาะ เอสเรียลน่าจะสวยสุดแล้วมั้ง โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว patch นี้นะครับ อาจจะเสียงอาจจะดูแบบโง่ๆหน่อยนะแต่ผมอยากทำมากๆเลยคลิปนี้ก็รีบรีวิวเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ฝากกดไลค์เพจเพจ Facebook ผมด้วยนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ วันนี้ผม CHASAN ศูนย์สี่ ขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ